มาดูอันนี้ อันนี้สวยมากๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานขัดสมาธินะคะ คุณผู้ชมดูสีสันของเขา เป็นบอนก้านยาวนะคะ เป็นบอนก้านยาว อันนี้สูงถึงสะเอวหนูเลยเนี่ย หนูให้ดูเลยเนี่ยสะเอวหนูเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ดูดิ ถึงสะเอวหนูเลย สูงมาก อันนี้ดู สีสันของเขางามมากเนาะ ดูดิ ดูใบของเขา แล้วเขามีหูอยู่ใต้ใบด้วยนะ ตระกูลหนุมานเนี่ยดูดิ คุณผู้ชมดูดิ หูใหญ่มาก แต่ละหูดูความสวยของเขานี่แหละ ความความพิเศษของเขาไอ้ไอ้บอนสีตระกูลหนุมานนะคะ ส่วนมากเขาจะมีหูอยู่ใต้ใบ และดูดิ คุณผู้ชมคะ มีแต่อันสวยๆ นี่ ยิ่งอันนี้คุณผู้ชมดูดิ มีหลายหูมาก ดูดิ สีสันของเขา เขาเรียกว่าหนุมานขัดสมาธินะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะแทงยอดออกมาใหม่ อันนี้หัวเขาน่าจะใหญ่น่าดูเลยนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าต้นเขาใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชมดู อืม สวยๆแบบนี้ คนไหนอยากมีไว้ครอบครองก็ไปหามาสะสมได้นะคะ คุณผู้ชมดู หนุมานขัดสมาธินะคะ คุณผู้ชม นี่มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานข้าวเฝ้านะคะ สีสันของเขาจะสวยประมาณนี้เลยดู อันนี้ใบใหญ่มากนะคะ นี่ใบใหญ่มากๆเลย สีสันของเขาก็จะหวานแหววประมาณนี้ นี่ดูขอบใบของเขา ขอบใบของเขาก็สวยค่ะ คุณผู้ชม ดูสีสันของเขานี่หืมสายหวานทั้งหลายนะคะ อยากได้หวานๆแบบนี้ก็หาสะสมได้นะคะหนุมานข้าวเฝ้านะคะ สีสันก็จะสวยใสสดใสสวยงามแบบนี้เลย บอนสี มีหลากมาดูอันนี้อันนี้ก็สวย
หลายค่ะคุณ
อันนี้เขาเรียกว่าบางใหญ่นะคะ อันนี้เขาเขาทิ้งใบไปแล้ว แต่เขาแทงยอดออกมาใหญ่ใหม่นะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าบางใหญ่สีสันของเขาก็จะสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูดิ งามเนาะงามมากๆเลย แต่ละต้นนี่สูงเลยหัวเข่าขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วมาดูต้นนี้
ดู
ต้นนี้เป็นตระกูลไก่นะคะ คุณผู้ชม เขาเรียกว่าไก่สุพรรณนะคะ เป็นบอนสีที่น่าสะสมตระกูลไก่นะคะ คุณผู้ชมดู สวยมากๆเลยเนาะ ที่จริงเขาจะเป็นสีขาวชมพูนะคะ แต่นี่เขายังกัดสีได้ไม่เต็มที่นะ ใบใหญ่มากๆเลยดูดิ ประมาณ สามสี่ ฝ่ามือเลยนะคะนี่ ใหญ่มากๆเลย สีสันก็จะสวยประมาณนี้เลยต้นนี้อีกต้นหนึ่ง
แล้วมาดูต้น
อันนี้เขาเรียกว่านิลละเอกนะคะ นิลละเอกกับหนุมานออกศึกหนุมานขัดสมาธิอะไรเงี้ยเขาจะเหมือนกันมากนะคะ คุณผู้ชม ดูสีสันของเขาแต่ว่าพื้นใบจะไม่เหมือนกันนะ ให้สังเกตพื้นใบ นี่นิลละเอกเขาก็จะเป็นแบบนี้ อ่าอ่าไอตะโพกเขาก็จะห่างกันแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม สีสันของเขาสวยค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็น เป็นต้นใหญ่นะคะ นี่สูง สูงประมาณ อ่า เกือบถึงสะเอวนะคะ คุณผู้ชม สีสันของเขาสวยงามมากดู เป็นบอนสีที่น่าเล่นอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ นี่ มาดูอันนี้ อันนี้สีหวานมากเลยนะคะ อันนี้ชื่อดีมากเลย เขาเรียกว่าเทพกนกนะคะ คุณผู้ชม สีสันของเขาก็จะสวยงามแบบนี้เลย เทพกนกเป็นบอนสีที่ชื่อดีมีความหมายมากๆเลยนะคะ ก่อนนี้ขยันเที่ยวชาแนลเคยมีแบ่งปันนะ ขายดีมากๆเลยก่อนนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเหลือแต่ต้นใหญ่แล้ว อันนี้เป็นบอนสีของสวนอนิรุตบอนสีนะคะ คุณผู้ชมอยู่ที่อยู่ที่พนัสนิคมนะคะ คุณผู้ชม คนไหนอยากได้ก็หนูทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ตรงหัวคลิปนะคะ คุณผู้ชม มาดูอันนี้อีกใบหนึ่งอีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเพิ่งจะแทงยอดออกมาใหม่นะ อันนี้หนูจำชื่อเขาไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะ แต่สีสันของเขาดูดิหวานแหววเลยพื้นใบจะเป็นสีขาวเขียวแล้วก็เป็นลายจุดชมพูแบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยงามนะคะ คุณผู้ชมจำชื่อไม่ได้นะคะอันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ปักชื่อไว้เนาะก็เลยเอามาให้ให้ดูก่อนว่าบอนสียังมีอีกเยอะค่ะ ที่ว่าน่าเล่นแล้วก็น่าสะสมนะคะนี่ มาดูต้นนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่านางลากสดนะเขาป้ายเขียวนะ ส่วนมากนี่นางลากสดนี่เขาป้ายมันบางทีมันป้ายไม่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ดูอันนี้เขาป้ายเขียวแล้วใบใหญ่มากๆเลยนะคะนี่นางลากสด เป็นบอนสีก่อนเนี้ยคนที่คนเล่นกันเยอะมากนะคะ นางลากสด คนจะเล่นกันเยอะมาก สีสันของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยก้านกระดูกจะเป็นสีแดงสดแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม เวลาเขาโตเต็มที่ อันนี้คือเขาโตเต็มที่แล้วนะคะ สีสันของเขาก็จะสวยแบบนี้เลยเนาะนี่คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมได้นะคะ คุณผู้ชม มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้ป้ายเขียวเลยนะคะ คุณผู้ชมดูดิ ป้ายเขียวเลย อันเนี้ย อันนี้เขาเรียกมนต์สวรรค์นะคะนี่ สวยมาก ดูสวยมาก ดู สวยจริงๆเลยใบเนี่ยประมาณสองสามฝ่ามือเลยนะคะ คุณผู้ชม พื้นใบของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเขียวแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม ใบใหญ่ๆแบบนี้เลย คนไหนที่ชอบบอนสีใบใหญ่ๆนะคะ แนะนำเลย นี่ สวยงามแบบนี้เลยต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะ งามมากดูค่ะก็หลังจากที่พามาดูบอนสีสวยๆแล้วนะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า